สวัสดีครับ 12 Million Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่ตลาดโคกสุวรรณนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร มาดูทุเรียนนะครับ ได้ยินข่าวว่า ทุเรียนแห่งนี้ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาท จะมีไหมนะครับ วันนี้พามาชมกันนะครับ วันนี้ มาดูกันนะครับ เยอะมากครับ ทุเรียนกำลังเข้ามา
สวัสดีครับมาถึงแล้วนะครับที่ตลาดโคกสุวรรณนะครับ
ตลาดแห่งนี้นะครับ
ที่มุกดาหารนะครับ ได้ยินข่าวว่าราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทจะมีไหมนะครับ วันนี้จะมาดูกันนะครับ ตลาดทุเรียนแห่งนี้นะครับ ว่าราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทจริงหรือไม่นะครับ มาแล้วนะครับทุเรียน เยอะมากนะครับ เราไม่ต้องไปไกลนะครับ มาที่มุกดาหารก็ได้เจอเลยนะครับ ที่ทุเรียนแห่งนี้นะครับ เยอะมากนะครับ ตลาดโคกสุวรรณมุกดาหารนะครับ
จักหน่วยพอดีจังจะฟู
ตรงนี้เริ่มต้นที่ 99 นะครับ
199 120แล้วก็150มีช่างเนื้อเป็น399
50 บาทก็มีฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่ตลาดโคกสุวรรณแห่งนี้นะครับ เริ่มต้นที่ 90 บาทนะครับแต่ยังจะพาไปดูที่เริ่มต้นที่ 50 บาทนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้เป็นเริ่มต้นที่ 90 บาทนะครับ
ครับสำหรับตลาดโคกสุวรรณแห่งนี้นะครับ ก็มีทุเรียนมาก 12 Million Channel พาทุกท่านมารับชมทุเรียนที่ตลาดแห่งนี้ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆ ให้ท่านได้รับชมกันต่อไป นะครับ สำหรับวันนี้มาที่ตลาดโคกสุวรรณ มีทุเรียนเข้ามานะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดี